Neo Protest นะคะ
ครับครับ
การชุมนุมรูปแบบใหม่ค่ะ
ครับ
ไม่เพียงแค่สันติอหิงสาแต่ยังซื่อสัตย์
ครับผม
เปลี่ยนพลังแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารบอกเล่าเรื่องราวกับคนทั่วไปได้นะคะด้วยความสันติสงบอหิงสานะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าหากว่าเราอยู่ไปนานๆนานๆเข้าเนี่ยคนก็ยังไม่เข้าใจอะคะคุณอาขาเราจะทำยังไงดีคะ
ก็ต้องครับ
คือการชุมนุมของเราอาจจะแบบมีอยู่แค่นี้เท่านี้แล้วเราจะทำยังไงต่อไปคะ
ครับอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้มาแสดงออกถึงพลังของความเป็นคนไทยว่าเราก็รักแผ่นดินเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้เราจะไม่สามารถที่จะให้รัฐบาลนี้เปลี่ยนแนวความคิดได้แต่เราก็ได้ทำหน้าที่คนไทยได้ให้ดีที่สุดแล้วครับเราก็จะพยายามตรงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณคุณอาแผนผามากนะคะสวัสดีค่ะยังอยู่กับเราที่ตรงนี้นะคะอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณอาแนะนำตัวกับพี่น้องของเราก่อนนะคะ
ค่ะดิฉันดาวเพ็ญนาวาบุญนิยมค่ะจากชุมชนฝึกฝนเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ก็เป็นสาขาของชาวอโศกค่ะ
อ๋อ เป็นสาขาของชาวอโศกเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ก็เป็นนักศึกษาโขงค่ะ มาเรียนตอนแก่ค่ะ
นี่เป็นเรียนตอนแก่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีใครแก่เกินเรียน
ค่ะก็
ไม่มีใครแก่เกินเรียน
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนถามนะคะว่าเราการมาครั้งนี้นะคะในความคิด ของคุณพี่เนี่ยคุณพี่คิดมีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการมาชุมนุมที่ทำเนียบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่แน่ๆก็คือตั้งใจมาค่ะ
ค่ะ
ไม่กังขาเลยถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดนะคะ
ยังไงคะ
เป็นสำคัญที่สุดของทุกครั้งของการชุมนุม เพราะว่าการเสียดินแดนเนี่ยเป็นเรื่องศักดิ์ศรี
ค่ะ พี่ดินนา
เสียศักดิ์ศรีเสียหน้าเสียตาเสียทุกสิ่งทุกอย่างของชาติเรานะคะเสียหายถึงสถาบันเบื้องสูงด้วยค่ะ
ค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้มัน
มันเสียหายยังไงนะคะต้องอธิบายให้เขาประชาชนเขาเข้าใจได้
ก็เสียหายความเป็นชาติของเราก็คือดินแดนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดินแดนประเทศประชาชนใช่ไหมคะ ก็ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือเป็นศูนย์รวมของความเป็นชาติเป็น องค์ประกอบใช่ไหมคะคือถ้าวันนี้ดินแดนของเราแม้
ค่ะ ค่ะ
ตารางนิ้วเดียวใช่ไหมคะมันก็ถือว่าสูญเสียแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันตั้งเป็นแสนเป็น
เป็นล้านเป็นล้านค่ะ
พันเป็นแสนเป็นล้านคือ ก็ มันก็หมดความเป็นชาติแล้วค่ะชาติของเราอยู่ตรงไหนนะณวันนี้
ค่ะ และถ้าเราไม่ชนะอะคะพี่คะเราจะทำยังไง
อ๋อไม่ชนะเราก็ ชนะด้วยธรรมะเราได้ทำถึงที่สุดแล้วค่ะ อาจารย์ใหญ่ของเราสอนว่าขอให้เราทำถึงที่สุดค่ะสมณโพธิรัตน์นะคะ
ค่ะ
เราได้ทำถึงที่สุดแล้วหรือยังตัวเราบริสุทธิ์หรือยังตัวเราทุ่มเทจริงจังจริงใจแล้วหรือยังค่ะวันนี้ขอเอาตัวเราก่อนค่ะแล้วก็ เพื่อนบ้านเพื่อนเราก็มีใช่ไหมคะวันนี้ที่ไปกระทรวงกลาโหมมา
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้คุยกับ ตำรวจทหารน่ะ
ค่ะ
ที่เขายืนติดกำแพงเนี่ยค่ะที่กั้นเราไว้เราก็คุยเขาเราถามเขาว่าคุณอารู้จักข้อมูลเรื่องชายแดนไหม
ค่ะ ค่ะ
ถามเขาปรากฏว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะเขาไม่รู้จริงๆอ่ะเขาเป็น
อืม
ไม่รู้ยังไงขนาดระดับนำเป็นหัวหน้าที่คุมมาเขาก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเขาบอก
อื
ผมบอกป้าตรงๆนะผมไม่มีข้อมูลเลยค่ะ
ม เหรอฮะ
ก็เลยเราก็เลยบอกข้อมูลเขาแล้วพวกเราที่ไปด้วยกันเนี่ยก็ช่วยอธิบายนะคะพวกเราทุกคนนี่ก็มีไฟที่จะอธิบายอย่างคุยกันแบบโซเลกันแบบพี่น้องค่ะ
อืม อืม ค่ะเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้เราก็มีไฟที่จะอธิบาย
ค่ะ ใช่ค่ะมีไฟที่จะทำหน้าที่ทุกอย่างเลยค่ะงานที่นี่
ค่ะ
เหมือนไม่มีงานแต่มีงานนะคะ
เช่นอะไรคะ
อเจ้าไอ้แจ๊แค่เก็บขยะนี่ก็ถือว่าเป็นงานนะคะ
ถือว่าเป็นงานค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้ที่ไปก็ได้ขยะมาพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นงานเป็นงานที่ มีเกียรตินะคะมีเกียรติคือเราได้ ลดกิเลสของเราก้มลงไปเก็บนี่ก็ถือว่าโอเคสำหรับเราแล้วค่ะเป็นเกียรติอ้อยไอ้ยะเล็กๆน้อยๆนี่ค่ะ
อืม ค่ะ เอาเยอะเอาแยะเล็กๆน้อยๆน่าสนใจค่ะตรงที่พี่เขาบอกกับเราว่าเราได้ทำแล้วหรือยัง
ค่ะค่ะค่ะ แล้วก็ ค่ะขอให้เรา
คือผลแพ้ชนะไม่สำคัญเท่ากับว่าได้ทำด้วยความบริสุทธิ์และทุ่มเท
ใช่ ค่ะ ใช่จริงใจด้วยนะ
จริงใจถามตัวเองว่าได้ทำหรือยังบริสุทธิ์หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะอย่าหลอกตัวเองไม่หลอกตัวเองค่ะ
ไม่หลอกตัวเองและทุ่มเทแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าตอบคำถามได้บอกว่าทำแล้วบริสุทธิ์จริงใจทุ่มเทแพ้ชนะไม่สำคัญ
ค่ะ ค่ะก็เป็นชะตากรรมของประเทศไป
ถ้าจะต้องเสียก็เสีย
ใช่ก็
แต่จะไม่นั่งนิ่งเฉย
ไม่เฉยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไม่ออกมาละรานเกะกะก่อกวนด้วย
ใช่ค่ะเราจะสงบที่สุดค่ะแม้คำพูดแม้วาจาก็จะ
ค่ะ
ไม่พยายามให้กระทบกระเทือนใครนะคะ
ค่ะ
ในส่วนที่กระทบกระเทือนเรายังไปเตือนกันอยู่อย่างไปเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะมีอาคนหนึ่งเขาพูดค่อนข้างท้าทายรุนแรงออกเชิงโทสะนิดๆนะ
ค่ะ
หรือค่อนข้างมากอะเราไม่สบายใจเราก็ไปสะกิดกัน
อ๋อ
เฮ้ยลูกพี่เบาๆหน่อย
ลูกพี่เบาๆหน่อย
ใครๆบอกต่อๆกันไปนะคะก็ไปบอกต่อไปเอ้ย มันไม่ชนะกันด้วยความรุนแรงนะ
<laughs> อ่า
แม้วาจาเราคนไทยคุยกันดีๆก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันก็แอบไปคุยกับผู้สื่อข่าวช่อง7นะคะเป็นผู้หญิงเขาก็อยากออกมาใช่ไหมเพราะว่าเหมือนว่าเขาถูกกักขังอยู่ในนั้นนะ
ค่ะ
ตะวันก็ตกดินแล้วตะวันจะตกดินแล้วทุกคนอยู่ในนั้นก็ไม่สบายใจเราก็บอกว่าใจเย็นๆน้องอ่ะ
อ๋อ
ได้ออกแน่นอนพวกเรากลับแน่นอน เราไม่อยู่ที่นี่จนดึกดื่นเราจะ
อ๋อ
ทุกคนเราคุยกันได้ก็ให้หัวหน้าที่อยู่ตรงนั้นสิออกมาเจรจา พวกคุณไม่ส่งใครมาเจรจาสักคนเลยพวกเราก็คุยกันรู้เรื่องนะเขา ก็ยิ้มออกอะนะโอเค
อ๋อ อ๋อแล้วมีหัวหน้ามาเจรจาไหมคะ
ไม่มีสักคนเลยค่ะค่ะ
อ๋อก็ยังไม่มี แต่เราก็กลับ
ใช่เรากลับเอง
เราก็ไม่ได้ทู่ซี้หรือว่าทำให้ใครเดือดร้อนลำบากใจ
ใช่ ค่ะ แต่ส่วน
แต่ว่าเราทำมันด้วยใจบริสุทธิ์ทุ่มเทจริงจัง
ใช่ แต่ในทีมเราก็ส่วนที่ error มันก็มีจริงๆนะคะก็โอเคก็ไม่เป็นไรเรามาเรียนกันใหม่
<laughs> อยู่ในระดับที่เราควบคุมได้
ใช่เรา คนที่ error เขาก็ต้องมาเรียนต้องมาฟังพ่อท่านเทศ มาฟังทุกคนในพวกเราก็จะบอกสอนกันนะคะตัวนี้เป็นความสุขที่เราได้จากตรงนี้นะคะ
ค่ะ ได้ทุ่มเทที่จะถ่ายทอด
ใช่ ได้ขัดเกลากันได้บอกกัน
ได้ขัดเกลาจริงๆใช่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 
ค่ะนี่คือการปฏิบัติธรรมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชอบอย่างหนึ่งได้อยู่กับชาวพี่น้องอโศกคือได้ขัดเกลาอย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะ ใจร้อน
นะคะ
คือตั้งแต่รู้จักอโศกมา10 กว่าปีเนี่ย
อ๋อ
ก็ใจร้อน <laughs> พูดเล่น
ก็ใจเย็น
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คุณท่าน จันบอกว่า เวลาเขาทำให้เราโกรธ เราโกรธเนี่ยใครสบายใจเขาสบายใจเราอะทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นเวลาใครเขาทำให้เราโกรธเขายุให้เราโกรธเราไม่คิดซะไม่ถือสาซะไม่อะไรซะเราก็ไม่ทุกข์คนทุกข์กลับเป็นคนที่ยั่วเราเอ๊ะไอ้นี่ยั่วไม่ขึ้น
ค่ะ เออ เออ
ท่านจันทร์นั่นก็สอนนะคะ
แสดงว่า
ก็ดีค่ะก็เป็นเสียงจากพี่น้องอโศกของเราว่าเรามาที่นี่ทำไมมาเพื่ออะไรแล้วมีอะไรบ้างนะคะช่วยปิดท้ายเพราะว่าเราจะอยู่กันถึง 5:30 น.และเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆสวัสดีที่น่าสนใจต่างๆเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะที่จะให้กับพี่น้องของเราในช่วงยามเย็นอย่างนี้วันนี้เราจะมีกันวันหนึ่งเป็นรอบๆนะคะแล้วเดี๋ยวตอน 6 โมงเย็นก็กับพ่อท่านโพธิรักษ์ก็จะขึ้นมาเทศจนถึง 2 ทุ่มแล้วเราจะอยู่อย่างนี้เพื่อมาทวงคืนแผ่นดินมีอะไรจะปิดท้ายกับพี่น้องไหมคะพี่คะ
ค่ะก็อยากให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่เยาวชนทุกชั้นทุกวรรณะนะคะ
ค่ะ
ออกมาดูก่อนค่ะว่ามีอะไรที่นี่นะคะ
อืม
มาดูวิถีชีวิตมาดูระบบบุญนิยมเป็นยังไงนะคะออกมานะคะมาวันเดียวก็ได้มาลงทะเบียนมาคืนเดียวก็ได้อะไรก็ขอให้ออกมานะคะมาฟังข้อมูลมาอะไรมารับรู้มาเรียนรู้เพราะว่าที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราไม่ต้องไปเสีย 26,000 หรือ 9,500 ต่อสภาพนิสิตที่ยังไม่จบนะ
ค่ะ
ก็อยากให้ออกมาแล้วก็ฝากบทกวีของคุณจิรนันท์พิษปีชา ที่เขาบอกไว้ว่า คงนาทีมิได้ไกลเท่าใจนึก ร่องน้ำลึก มิอาจขวางเส้นทางฝัน เพียงเรือน้อย และแรงงานผสานกัน เมื่อมุ่งมั่นจุดที่หมายก็ใกล้มาค่ะ
โอ้ อาต้อยคะปิดท้ายกับพี่น้องของเราค่ะ
ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่ดูรายการอยู่นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะมาที่ข้างทำเนียบรัฐบาลพบปะพูดคุยกับพ่อท่านท่านสมณะสิกขมาศและก็พวกเรานะคะที่ยังรอท่านอยู่นะคะเพื่อทวงคืนแผ่นดินไทยของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณอาคะเชิญค่ะ
ครับผมก็ขอโอกาสนี้นะครับฝากนะครับ ไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกๆหมู่เหล่าเลยนะครับว่า เราเคยเรียนแต่ประวัติศาสตร์นะครับผมว่าเราน่าจะมาช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์นะครับว่าเรากำลังจะเสียดินแดนนะครับเราต้องมาช่วยกันกู้นะครับช่วยกันทวงคืนมาให้ได้นะครับโดยเฉพาะขอฝากเสียงน้อยๆนะครับไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ถ้าจะให้โอกาสกับคณะครูคณะนักเรียนนะครับได้มาศึกษาได้มาเป็นพลังเนี่ยผมว่าน่าจะดีครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ดินนา กราบนมัสการขอบพระคุณพ่อท่านแล้วก็พระทุกรูปจากสันติอโศกนะคะที่โทรศัพท์ไปชวนให้มามีส่วนร่วมอันสำคัญมาร่วมกันทำประวัติศาสตร์ด้วยตัวของเราเองที่นี่นะคะแล้วก็ต่อจากนี้ไปหลังจากนี้ก็เห็นพี่ดินาโทรศัพท์ชักชวนพี่ท่านโน้นท่านนั้นท่านนี้ที่จะมาร่วมบนเวทีนี้เราก็อาจจะได้เจอคุณพี่พิภพอาจจะได้เจอคุณพี่สมเกียรติอาจจะได้เจอใครต่อใครหลายคนที่จะมาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเราที่นี่นะคะก็ผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปละค่ะเพราะว่าเราก็อยากที่จะให้วัตถุประสงค์ของพี่น้องของเรานั้นเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงลงไปได้ด้วยดีอย่าลืมว่าการมาชุมนุมครั้งนี้เรามาชุมนุมแบบ Neo Protest การชุมนุมรูปแบบใหม่ การชุมนุมด้วยไม่เพียงแค่สันติอหิงสาแต่ต้องทุ่มเทจริงใจทำด้วยพลังอันบริสุทธิ์ ทำเพื่อที่จะให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับผู้อื่นมิใช่ตัวของเราแต่เพียงฝ่ายเดียวค่ะวันนี้อัญชลีลาไปก่อนนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ